สวัสดีครับผมโปรดีทีเด็ดนะครับผมช่างบิลชลบุรีนะครับผมวันนี้พามาชมตัว 2,000 วัตต์นะครับผมถ้าสั่งใหม่ก็ 12,500 บาทส่งฟรีนะครับผมแต่เนี่ยจะเป็นของใหม่เหมือนกัน แต่จะมีตำหนิที่ตรง หูยึดกับ rack ตรงนี้นะครับผมถึงมีปัญหาแล้วก็ ครับผมเส้นนี้จะแถม rack ด้วยนะครับในราคา 13,500เอ้ย13,000ถ้วนนะ13,000ถ้วนต่อรองได้นะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับ rack นะครับผมเป็น rack ไม้ทำสีระเบิดอย่างดีหูยึดครับผมพรีเมียมมาตรฐานนะครับผมสวยงามนะครับผม จุดที่มีปัญหาก็คือนี่ครับตรงนี้มีตำหนิเพราะว่าจากการขนส่งครับผมที่หูตรงนี้มีปัญหานะครับ แล้วก็ตรงนี้มันหลุดออกไปครับผมสามารถตัดไม้อัดยึดได้นะครับผมยึดกับ power ได้นะครับผมตัวนี้ขับ 18 ข้างละ 2 ดอกนะครับผมเป็นตัว 2,000 วัตต์จากบินซาวพร้อมรับประกันซ่อมฟรีตลอดชีพฟรีอะไร1ปีนะครับผมสนใจก็ 0611598293ด้วย inbox เข้ามานะครับผม ครับผมสภาพไม่มีรอยนะครับ rack มีปัญหาจุดนี้แล้วก็ไอ้ตรงหู power จุดนี้นะครับผมที่ยึดกับ rack ก็จะมีรอยนิดนึงจากการขนส่งนะครับผม ครับสนใจก็ ติดต่อได้เลยครับผมครับผมราคานี้ก็หายากนะครับพร้อม rack นะครับผม13,000ถ้วนๆครับผมต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับผมครับสวัสดีครับ